สวัสดีครับร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม บ่าวช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับวันนี้เป็นเช้าวันที่ 2 เมษายนครับ2564พามาชมบรรยากาศหน้าร้านครับที่ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ตรง3แยกวงเวียนทางออกไปจังหวัดมหาสารคามนะครับ ทางร้านเรามีสินค้าเข้าใหม่หลายรายการวันนี้จะพามาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ ครับพาชมบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับที่ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม ครับเริ่มจากคันแรกนะครับเป็น L 4508นะครับคันนี้อุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับ ฝาครอบครบทุกชิ้นเช็คสภาพให้พร้อมใช้นะครับราคาที่ 199,000 บาทนะครับ 199,000 บาท ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับที่ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขา2โทร 062-495-5957 นะครับ45ตัวนี้เช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ ต่อมาครับเป็น EF 453T ยันมา ครับ45แรงครับ อุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 249,000 บาทครับ 249,000 บาท ครับ ต่อมาครับเป็นเครื่องอัดฟางตาช้าง HB 130 พัดธงทอง ล้อหยักนะครับตัวนี้ราคาที่ 195,000 บาทนะครับ 195,000 บาท เครื่องอัดฟางนะครับ 195,000 บาท ต่อมาครับ ตัวนี้เป็นดำนะครับ ดำพ่วง ตัวนี้ราคา 295,000 บาทนะครับ 295,000 บาท รับน้ำหนักได้ประมาณ3ตันนะครับตัวนี้ ถูกๆนะครับ 395,000 บาท ดำนะครับต่อมาเป็น EF 393T ยันมา ตัวนี้อุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับรถเพิ่งจะมาถึงเมื่อวาน ยังไม่ได้เก็บงานครับอุปกรณ์2ชิ้น ตัวนี้ราคาที่ 265,000 บาทครับ 265,000 บาท เป็น EF 393T ครับยันมา อุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับเช็คสภาพพร้อมใช้ ครับ อุปกรณ์2ชิ้น ต่อมาเป็น คูต้าเดินตามครับ RT 100หางช้างเหล็กครับตัวนี้ราคาที่ 25,500 บาทนะครับ 25,500 บาท ตัวนี้อุปกรณ์ผานไถ คาดนะครับแล้วก็ ล้อยางให้นะครับ ต่อมาเป็นเครื่องอัดฟางกูต้าตาช้างนะครับตัวนี้ราคาที่ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาท เช็คสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ 169,000 บาทครับคันนี้ ต่อมาครับเป็น M6040SU คันนี้จดทะเบียนปี 55 นะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลัง อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ สำหรับราคาอยู่ที่ 449,000 บาทครับ 449,000 บาทนะครับ เป็นอุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังครับสำหรับ M6040SU ต่อมาครับเป็นยันมา EF 453T อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 259,000 บาทครับ 259,000 บาท ก่อน 2 ชิ้นนะครับ หน้าหลัง เช็คพร้อมใช้ ครับ ต่อมาครับเป็นคูโบต้า 4508 นะครับ L4508 ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับ ส่งลูกค้า อำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์ครับ ตัวนี้ จองเรียบร้อย ครับ ต่อมาครับเป็น L3408 คันนี้ก็ติดจองลูกค้าอำเภอ หนองสองห้องขอนแก่นนะครับ ต่อมาครับตัวนี้เป็น L4708 DT ครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น ครับคันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ราคาที่ 359,000 บาทครับ 359,000 บาท ตัวนี้เช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลัง ครับ 359,000 บาทนะครับ ต่อมาครับ L4018 ตัวนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับ ติดจอง จากลูกค้าจากโคราชนะครับ รอจะส่งคันนี้ ต่อมาครับเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 60 Plus คันนี้ปี 53 นะครับ มีเล่มปี 53 ราคาที่ 159,000 บาทนะครับ 159,000 บาท 159,000 บาทนะครับ ปี 53 คันนี้ DC 60 Plus ต่อมาครับเป็น DC 60 Plus เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคา 139,000 บาทครับ คันนี้ไม่มีเล่มนะครับ ไม่มีเล่ม 139,000 บาทครับ เครื่องเกียร์ดีครับ แท็กดี ปั๊มดี คันนี้ราคา 139,000 บาทครับ ต่อมาเป็น DC 68G ครับ ตัวนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับ ติดจองแล้ว ขอบคุณลูกค้าอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ มหาสารคาม สำหรับ 68 คันนี้นะครับ ต่อมาเป็น DC 68G อีกคันหนึ่งครับ คันนี้ยังโสดนะครับ ยังไม่มีใครจอง DC 68G ครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 239,000 บาทครับ 239,000 บาท DC 68G นะครับ 239,000 บาท เครื่องเกียร์แท็กดีปั๊มดีครับ ครับต่อมาเป็น DC 70G Cabin ปี 59 ครับ ชั่วโมงการทำงาน 1,200 กว่าชั่วโมง ราคาที่ 540,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 540,000 บาท ถ้าไม่เอาตู้แอร์ก็ถอดแอร์ออกก็ปรับลดราคาลงอีกนะครับ ตู้แอร์ cabin ครับผม 540,000 บาทนะครับคันนี้รวมส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรก ครับต่อมาเป็น DC 70G คันนี้ติดจองแล้วนะครับ ลูกค้าจังหวัดร้อยเอ็ดติดจองแล้ว ต่อมาครับ DC 70G คันนี้ติดจองเมื่อวานลูกค้า FV นะครับจากจังหวัดอุดรธานีมาจองแล้วนะครับคันนี้ 70G อีกคันหนึ่งวันนี้ก็จะส่งสกลนคร ฝั่งนี้จะเป็น DC 70G คันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับ นี่ลูกค้า เป็นสกลนครนะครับ ตัวนี้ 95 ขยายปาก ครับต่อมาเป็นน้องเล็กครับ อิเซกิ 15 แรง ขับเคลื่อน 4 U ได้นะครับ 2 สูบ